ในตอนนั้นเธอได้เดินเข้ามาโลกของฉันสดใสขึ้นในพริบตาคุยกับเธอได้ทั้งวันไม่ต้องพึ่งฤทธิ์ยามันล่องลอยอย่างกับว่าอยู่ในพิธีมิสซาชอบเวลาที่เราคุยกันไปคุยกันมาแล้วเธอยิ้มมันมีความสุขดีเหมือนว่าเราทั้งสองคนกำลังซิงค์ฉันขอภาวนาไม่ให้เป็นคนที่เธอทิ้งแล้วถ้าเธออยู่กับฉันสัญญาว่าต่อจากนี้ฉันสัญญาว่ากอดนี้จะปลอดภัยไม่ใช่แค่ทำให้หายหนาวแต่ว่าทำให้หายเหนื่อยพร้อมกับสบายใจเธอไม่ต้องห่วงไปต่อจากนี้จะมีแค่ฉันที่แคร์เธอไง Yeah
ฉันตกหลุมรักเธอจนหมดหัวใจ และต่อจากนี้ฉันไม่สามารถไปรักใคร ฉันจะไม่มองไม่แลไม่เลี้ยวหรือสนผู้หญิงใด เพราะสิ่งที่สวยงามที่สุดบนโลกอยู่ตรงนี้ไง
อ่ะ yeah เธอก็มาพร้อมกับความน่ารักมันเป็นความประทับใจแรกที่ฉันเคยได้พบเวลาเธอยิ้มเป็นตาสระอีมันโคตรจะน่ารักอโนเนกิคุฉันรักเธอด้วยใจจริงไม่ได้หวังเรื่องเซ็กฉันก็แค่อยากจะอยู่กับเธอไปเรื่อยๆแค่ take ผู้ชายที่เข้ามาหาเธอพวกนั้นแม่ง fake แต่เธอไม่ต้องห่วงเพราะว่าฉัน real love ไม่ต้องเช็คและก่อนที่จะจบเพลงนี้ไปอยากให้เธอได้ลองฟังและเข้าใจฉันอยากจะเป็นผู้ชายที่ปกป้องอยู่ข้างกายเธอตลอดไปและเธอได้เข้ามาเป็น inspire ในเพลงนี้
ฉันตกหลุมรักเธอจนหมดหัวใจ และต่อจากนี้ฉันไม่สามารถไปรักใคร ฉันจะไม่มองไม่แลไม่เลี้ยวหรือสนผู้หญิงใด เพราะสิ่งที่สวยงามที่สุดบนโลกอยู่ตรงนี้ไง